พาพี่น้องมาเบิ่งข้าวโพดสัตว์ อันนี้ปลูกก่อนเด้อนี่ อันนี้ อันนี้ปลูกก่อน อันนี้จะรุ่นก่อนนะ ที่พ่อทดลองปลูกอยู่บ้านอยู่สวนข้างบ้าน มีฝักแล้วเด้นี่ ข้าวโพดสัตว์ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ นี่เขียวดี อันนี้จะปลูกหลัง ปลูกหลัง ปลูกทีหลัง พ่อกำลังทำโคน ลองปลูกดูนะคะ อันนี้ทดสอบลองปลูกดู ว่าจะ work ไหม เพราะว่าเขามีโรงงานรับซื้อเนาะ อยู่ไม่ไกลมากไอ้ตื่นเลยนะเนาะ เนาะเจ้าตื่นบ่
ไอ้กะปิตื่นเออปัดปลงแต่ก็ทุ่มคนเนาะ
ต่อสายน้ำหยด
แต่แม่ก็พูดทั้งวันเรา
เฮ้ย จะเคยเหลือหวานเลยล่ะนอนมี ไม่มีละนอน
เออเออเจ็ดแปดสิบ
เจ๊เอาขวาที่ดอไอ้เจ้าอ่อน
อืมแต่ไปสังเกตไม่ได้เละดีเละ
เออ
สวีทอะไรแล้วไอ้เหี่ยวอยู่เลยนี่
เตะหน่อยไอ้อ่อนไอ้ก็
โมยแต่ของโอเมเป็นปุ๋ย
อืมไอ้กัดปุย
ดวงเมโตดวงเมโตส้มๆเลยวันนี้วัน
ไอ้กัดปุยเนาะ
เออไอ้ยอดแซงฉีดเซอร์ดาดาคุณพูดแม่สักแถว
เป็นปุ๋ยแล้วก็ไอ้กำจัดแมลงนิดไอ้ตัวเล็กนะ
อืม
เนาะโมเพียนะ
จะป้องกันแมลงนั่นอยู่
แต่ตอนนี้ไอ้นอนไง
ในฆ่านอนอย่างเดียวฆ่านอนโดยไม่มีปุ๋ย
ถ้าเจ้าทัวอุดุงอู้ตองลวมาแต่ไปพี่บุญชิตเจ๊ดูแล้วเนาะกับเบียร์อาทิตย์เหรอ
เออเจ๊
ไอ้บำรุงดีเลย
ไอ้ ไอ้ป้องกัน
แต่ไปป่าไงก็แทะจ้าแบบแหละบางฝักอะ
อืม
แต่ไปไอ้ก็ลวกไอ้ตองคลึงมาฝากอย่าเรียนแต่
ในก็ปีวินมาตายดิตาย
อันนั้นมะเขือมะเขือยาว
ซื้อปุ๋ยนะ
กูเซกับที่พรวนดินเนี่ย
ที่คนดิน
พรวน เครื่องพรวนนะ
พรวนไหนจะไม่ได้ ก็ต้องบึน บึนพรวนเลยด้วยจัง
ไอ้ต้องไอ้ต้องทำโคนครั้งหนึ่ง
บางทีก็ มาต้องกันไปก็ละไทยเกตก็ไง ไหนก็ลองอะไรจูอยู่เลย
กบ กบโคนกบหนาล่ะ
อืม ไทยเกตก็หมื่นกว่าบาท
What?
ผสมตัง
เรามาปลูกข้าวโพดไอ้ดีเด็
ไอ้ เดียวเนาะ
ไอ้ปักบื้นเดี๋ยวนั้นอ่ะไอ้
ก็เนาะ
มันคือเบาๆแต่
ไอ้ต้อง ไอ้ต้องดินที่ปั้นแล้วนะ
ปั้นแบบแบบละเอียดดีๆอ่ะ
อืมกันมันซื้อไปได้ดินจัดบืน
ต้องดินระดับปั้น
ต้องปั้น ซัมเบอร์เซ่ปั้นต้องปั้นละเอียดเลยก็ตัวนี้
ปั้นลึกๆละเอียดละเอียดอ่ะ
อืม แต่ก็จัดมัน
ลวงแม่ล่ะ ใส่ปุ๋ยไปเขียว ไอ้น่าใครกัดฟักไว้เนาะ ฟักเร็วอยู่ด้วยล่ะ
โคตรหวาน
อัน ก็แต่กระโพดอันนะ
ไปเจอปุ๋ย รอบสอง
อันนี้กระโพดสัตว์นะ
อืม
กระโพดหวานมี สามแถวบ่เอ๊ะกระโพดหวานได้นั่นสูงๆว่าแม่นกระโพดสัตว์
พูดว่าไก่ตัวไปแล้วฟักไก่ดองอะไรตัวกงด้วย
อืม ทำโคนทำโคน เฮ้อฮะเนาะว่าคือ พี่น้องสิไปเบิ่ง ข้าวโพด ที่ปลูกไว้ สามสี่มื้อผ่านมา เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันในเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า